สวัสดีครับ วันนี้มาดูศัพท์คำว่า last last แปลว่าอะไรบ้างนะครับ Last แปลว่าสุดท้าย หรือล่าสุด หรือที่ผ่านมา หรือคงอยู่ ตัวอย่างนะครับ It was the last day of the cold season. It was the last day of the cold season. แปลว่ามันเป็นวันสุดท้ายของช่วงฤดูหนาวนะครับ อันนี้เราก็ในความหมายคำว่า สุดท้าย ตัวอย่างต่อมานะครับ I went to ปราจีนบุรี last week. I went went ก็มาจากคำว่า go went gone นะครับ เป็นอดีต to ปราจีนบุรี last week last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แปลรวมๆก็แปลว่า สัปดาห์ที่แล้วผมไปปราจีนบุรีมานะครับ I volunteered to help my neighbor's ordination ceremony last month. I volunteered to help my neighbor's ordination ceremony last month. แปลว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็มาช่วยงานบวชของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็คือเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่า volunteer เติม ed นะครับ ต้องออกเสียงว่า volunteered ประโยคตัวอย่างนี้ก็จะยาวสักหน่อยนะครับ แต่ก็ลองฝึกดู We talk to each other for the last yesterday. We talk to each other for the last yesterday. นะครับ ความหมายก็คือ เราคุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เอง The last ก็มีความหมายว่าครั้งสุดท้ายนะครับ Yesterday ก็คือเมื่อวานนี้ครับ We talked to each other for the last yesterday. อันนี้ก็คือประโยคตัวอย่างนะครับ The car was the last thing that I had. The car was the last thing that I had. แปลว่ารถคันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่ผมมีอยู่ครับนะเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายนั่นเองนะที่มีอยู่ ในความหมายนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างที่เอามาให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดแล้วก็ได้ดูความหมายของคำว่า last นะเวลาผสมกับคำอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ